สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแก้ปัญหาให้กับคนที่ ไม่ชอบหน้าตาของ Facebook รุ่นใหม่นะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้มันสามารถ สวิตช์กลับไปเป็น เวอร์ชัน Classic คือเวอร์ชันเดิมได้นะครับ แต่ตอนนี้มันกลับไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบหน้าตาแบบนี้ก็เดี๋ยวเรามีวิธีแก้ไขให้นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เข้า Google นะครับ พิมพ์คำว่า Web Store Web Store นะครับ มาแล้วนะครับ จากนั้นให้เข้าไปที่ Chrome Web Store นะครับ แล้วเราพิมพ์ค้นหาคำว่า Switch to Classic นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีผลการขึ้นค้นหาขึ้นมานะครับ เขียนว่า Switch to Classic Design on Facebook นะครับ แล้วก็เปิดเข้าไป แล้วเราก็เลือกเพิ่มใน Chrome ครับ เพิ่มส่วนขยาย แล้วเราก็ปิดไปครับ แล้วลองเปิด Facebook ขึ้นมาใหม่ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ลองเอาไป ทำกันดูนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบหน้าตาของ Facebook รุ่นใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ